สำหรับการแข่งขันฟุตบอลโตโยต้าคัพนะครับในวันที่ 11 สิงหาคมนะครับ จะเป็นการแข่งขันระหว่างสโมสรฟุตบอลราชบุรี FC ครับจะเปิดบ้านต้อนรับสมุทรสาคร FC ครับ ย้ายไปทำการแข่งขันที่สนามเทศบาลปากท่อนะครับ ในเวลา 15:30 น.ครับ นะครับผลการแข่งขันในครึ่งหลังครับ4 นาที อย่าลืมนะครับสำหรับการแข่งขันฟุตบอล สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ที่ แต่รับรู้การกันแล้วดีนะครับที่นายกสมาคมกีฬาปทุมธานี
จบเกมการแข่งขันฟุตบอลลีกภูมิภาคดิวิชั่น 2 กลุ่มภาคกลางและภาคตะวันออกนะครับทีมเมืองกาญ FC ออกไปเยือนทีมราชบุรี FC นะครับ90 นาทีเต็มผลปรากฏว่าทีมเมืองกาญ FC นั้นแพ้ทีมราชบุรี FC ไป1-2นะครับเราได้ประตูจากในครึ่งหลังในช่วงต้นของครึ่งหลังนะครับจากการทำประตูของหมายเลข 13 นะครับหลังจากนั้นในช่วงท้ายเกมในครึ่งเวลาหลังนะครับเราก็มาเสียอีก1ประตูจาก ลูกเตะมุมนะครับของทีมราชบุรีแล้วก็ผู้เล่นของทีมราชบุรีก็มงเต็มศีรษะเรียกว่าหมดสิทธิ์เซฟเลยครับลูกนี้ก็เป็นนั้นว่าทีมเมืองกาญ FC นัดนี้ยังเก็บแต้มไม่ได้นะครับ0แต้มนะครับทีมราชบุรีก็เก็บ3แต้มไปในบ้านของทีมราชบุรีเองนะครับคุณผู้ชมครับต้องบอกอย่างนี้ครับว่าในนัดหน้านะครับซึ่งเป็นนัดที่ 25 ของทีมเมืองกาญ FC นะครับเราจะออกไปเยือนอีกหนึ่งนัดนะครับเราจะออกไปเยือนทีมอ่างทอง FC ที่บ้านของอ่างทองนะครับแข่งขันวันเสาร์ที่ 14 สิงหาคมตามไปชมเชียร์กันให้มากๆนะครับหลังจากนั้นในนัดที่ 26 ทีมเมืองกาญ FC จะเปิดบ้านของเรานะครับที่สนามกีบบัวต้อนรับการไปเยือนของทีมลพบุรี FC นะครับแข่งขันในวันเสาร์ที่ 21 สิงหาคมนะฮะตามไปชมไปเชียร์กันให้มากๆเลยนะครับที่สนามกีฬากีบบัว 17:30 น.เช่นเคยนะครับบัตรราคา 30 บาทเท่านั้นเองนะครับเพื่อสโมสรนะครับก็เดี๋ยวผมสรุปตารางคะแนนให้ฟังดังนี้นะครับแข่งกันไปทั้งหมด 24 นัดนะครับในกลุ่มของภาคกลางและภาคตะวันออกอันดับที่ 1 มีการเปลี่ยนแปลงนะครับขึ้นมาจากอันดับที่ 3 นั่นก็คือทีมระยอง FC นะครับสัปดาห์ล่าสุดนั้นระยอง FC ไปชนะนครนายก FC 1-0 ในบ้านของระยองเองนะครับเก็บอีก 3 แต้มตอนนี้มีทั้งหมด 50 แต้มยืนในอันดับที่ 1 เป็นครั้งแรกของทีมระยอง FC อันนี้น่าติดตามสำหรับระยอง FC นะครับอันดับที่ 2 ทีมสมุทรปราการ FC ลงมาจากอันดับที่ 1 นะครับเพราะว่านัดล่าสุดไปเสมอกับทีม ฉะเชิงเทรา FC นะครับเก็บอีกแต้มเดียวตอนนี้มี 49 แต้ม อันดับที่ 3 สระบุรี FC ครับมี47 แต้ม เพราะว่าไปแพ้ให้กับทีมปทุมธานีนะครับในบ้านของสระบุรีเองด้วยนะครับสระบุรีตอนนี้ทีมช่วงหลังค่อนข้างมีปัญหานะครับนัดล่าสุดก็แพ้ด้วยนะครับมีทั้งหมด 47 แต้มอยู่อันดับที่ 3 นะครับอันดับที่ 4 อยุธยา FC ครับสัปดาห์ล่าสุดมี 44 แต้มอยุธยานั้นนัดล่าสุดไปชนะกบินทร์บุรีนะครับ1-0 และก็อันดับที่ 5 ยังคงเดิมอยู่นะครับกับทีมของเราไอ้คังคาวมหาการเมืองกาญ FC นะครับยังเก็บไม่ได้นะครับแต่ว่าก็ยังอยู่ที่ 40 แต้มคงอันดับที่ 5 นะครับคุณผู้ชมครับก่อนจากการผมฝากข่าวประชาสัมพันธ์นะครับตอนนี้ทางรายการกีฬาสปอร์ตอัปเดตมีเว็บไซต์ของเราเองนะครับเว็บไซต์ที่เป็นทางการนะครับคุณผู้ชมมีข่าวประชาสัมพันธ์ในเรื่องอะไรไม่ว่าคุณผู้ชมจะเป็นหน่วยงานของรัฐหรือเอกชนจะจัดการแข่งขันกีฬาหรือว่าจัดไปแล้วเอาภาพเอา กำหนดการแข่งขันมาให้เราประชาสัมพันธ์ได้นะครับรวมถึงในเว็บนี้จะมีการประชาสัมพันธ์อัปเดตวงการกีฬาของจังหวัดกาญจนบุรีทั้งหมดนะครับเข้ามาชมกันได้ทุกๆวันเลยนะครับรวมถึงมีเว็บบอร์ดด้วยเข้ามาพูดคุยแลกเปลี่ยนทัศนคติในเรื่องของวงการฟุตบอลได้นะครับก็ติดตามได้กับเว็บ www.sport-update.com นะครับเดี๋ยวผมขึ้นหน้าจอให้ด้วยนะครับ www.sport-update.com เจอกันในเว็บแน่นอนนะครับก็ในช่วงท้ายรายการนะครับก็ต้องขอขอบคุณคุณผู้ชมทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมรายการนะครับขอบคุณผู้สนับสนุนรายการที่น่ารักทุกๆท่านด้วยนะครับวันนี้ผมและก็ทีมงานรายการกีฬาสปอร์ตอัปเดตต้องขอลาไปก่อนพบกันใหม่ครั้งหน้าครับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
The name of the game. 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 The name of the game.
There's disaster in the air. Our boys are losing, it just ain't fair. Hell, things are going wrong, so cheer 'em up with a little song.